ค่ะวันนี้เราจะมารีวิวดอกไม้นะคะ นี่ดอกไม้ของเรานะคะ เป็นกรอบด้วย กรอบเห็นไหมกรอบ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 ปึ๊บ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 
เหลือแค่ข้างบนยังไม่เสร็จ
ปึ
เหลือแค่ข้างบนนะท่านผู้ชม
๊บปึ๊บ
มันมีเท่านี้นะท่านผู้ชม
ตัวนี้เป็นธีมคริสต์มาสเขียวแดงนะคะ ถ้าเป็นถ้าเป็นวันแม่ก็จะเป็นฟ้าขาว หรือถ้าเป็นวันแห่งความรักก็เป็น ม่วงชมพูนะคะ สวยดีนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วยังยังเหลืออีกประมาณยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบสี่ดอกข้างบนนะคะ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสี่ข้างบน แล้วก็ด้านข้างอีกสามดอก
นี่ อาแก้ว อาแก้วนับตรงนี้ด้วย แต่ตรงนี้อาแก้วติดแล้ว
อย่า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 ซูนนะคะ อย่าซูน มีการบอกร้านว่าอย่าซูนนะคะ เดี๋ยวมันจะ
นี่ ตรงตรงนี้ถ้าอาแก้วติดถึงตรงนี้คือ เหลือแค่ยี่สิบสองดอก
ยี่สิบสองดอกโอเค ฉะนั้นกรอบนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ใช่ไหมคะ เสร็จสมบูรณ์ <laughs> มีการเต้น มีการเต้นด้วย ซ้อมคริสต์มาสไปเลยนะคะ
เออตีนตีนตีน
ไปแล้ว ไปแล้ว เร็วๆ ลาท่านผู้ชมก่อน ไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย